สวัสดีนะครับ เดี๋ยว มาดูโปรเจกต์ใหม่กันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มแล้วนะครับ กระเสือยันม่านะครับลูกร้อยของช่างหนูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแปลงใส่ฝาคูโบต้านะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับ ผมคว้านเสื้อหมดแล้วนะครับคว้านอ่างหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวจะอุดรูตัวนี้นะครับโดยใช้ตัวนี้นะครับ ตัวหนอนนะครับ นี่นะครับ ตาบเกลียวแล้วก็เจาะฝังเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผม ได้เอาฝามาแล้วนะครับ นี่ ฝาคูโบต้านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ รูน็อตนะครับตรงกันพอดีนะครับต้องใช้เป็นฝา RT 140นะครับ เอา1 5มาใส่ไม่ได้นะครับมันจะกว้างกว่านะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวผมจะจ้องเจาะรู น้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าคูโบต้ากับยันมามันอยู่คนละฝั่งกันนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับสาย จะใช้เป็นสายถักอย่างนี้นะครับ แปะนี่ปุ๊บแล้วก็โค้งนะครับโค้งมาเข้านี่นะครับ ต้องมี3ทางนะครับนี่ ต้องมี3ทางเพื่อที่จะใส่เกวัดแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้พอร์ตเพิร์ดก็ ผมเปิดไว้แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ชุดลูกปลอกนะครับนี่นะครับเดี๋ยว ผมก็จะเอาลูกไปทำนะครับ ไอตัวนี้เขาจะใช้ชักเดิมนะครับชัก96นะครับ ตัวนี้เป็นลูกร้อยนะครับ นี่นะครับของเขา แล้วก็ อะไหล่นะครับ อะไหล่นี่ซื้อหมดแล้ว วาล์ว เหมือนเดิมนะครับ4438นะครับ แล้วก็แท่นกระเดื่องคูโบต้านะครับ นี่ แต่ว่าจะใช้ เขาเรียกอะไรอะ ไอตัว ไอตัวกดวาล์วเนี่ยเป็นของยันม่านะครับ แล้วก็หัวฉีดนะครับ นี่ประหยัดต้นทุนนะครับ ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ งานก็ออกมาสวยดีนะครับ ก็ ดูมีระดับหน่อยนะครับ นี่ ใส่กล่องใส่อะไรมาดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทดลองกันนะครับว่า มัน จะโอเคขนาดไหนนะครับ นี่สำหรับเรือนหัวฉีดนะครับ งานดีนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับก็โปรเจกต์นี้นะครับ พวกผมก็ได้คิดกันที่จะทำกันมานานแล้วนะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ทำกันสักทีนะครับว่า จะทำ เป็นฝาสูบคูโบต้านะครับ ก็คือ มันมีความสงสัยนะครับ คือ port เดิมมันเล็กนะครับ port เดิมมันเล็กนะครับยันม่านะครับ ก็ มันเป็นลูกร้อยนะครับ ลูกคูโบต้านะครับ ผมคิดว่าอากาศมันไม่น่าจะทันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย port ยันม่ามันเล็กนะครับ ยันม่า120นะครับ ถ้ายังเป็น150ตัวเต็ม ซะยังดีกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าตัว150นี่ port มันจะโตนะครับ ก็พอดีเลยเครื่องมันระเบิดนะครับ เครื่องช่างหนูนะครับ ระเบิดเพราะน็อตก้านมันขาดนะครับ น็อตก้านทนไม่ไหวนะครับ แต่ก้านไม่ขาดนะครับ มันเป็นที่น็อตนะครับ ก็เลยเอาเสื้อนะครับ เสื้อเจ้าโลกมานะครับ เจ้าโลก LM YM นะครับ มาทำนะครับ ก็ยังไม่ล้มเลิกโปรเจกต์นะครับ บางคนเขาก็บอกว่าแนะนำให้ใช้คูโบต้านะครับ ช่างหนูเขามีคนแนะนำนะครับ ก็ ช่างหนูเขามันสายยันม่านะครับ คือตอนเนี้ย มันเริ่มจะเข้าที่แล้วนะครับ เรื่องแคมเรื่องอะไรนะครับ ของไอตัวยันม่าของช่างหนูนะครับ เพราะว่า มันมีผลกับการเดินเบี้ยวนะครับ เบี้ยวมันมีผลมากนะครับสำหรับรถมีแคมนะครับ ว่าเบี้ยวอ่อนเบี้ยวแก่นี่มัน มีผลเยอะเลยนะครับ บางทีเราอย่าไปโทษแคมอย่างเดียวนะครับ บางทีแคมบางตัวมันต้องการเบี้ยวอ่อนเบี้ยวแก่ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะครับ หลอดนี่ผมลบล้อไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องยกสูงแน่นอนนะครับ เพราะแคมที่ผมทำให้ช่างหนูไปนะครับ มันยกอยู่ประมาณ7 มิลนะครับ แล้วก็บวกกับขา กระเดื่องคูโบต้ายันม่านะครับ มันจะกดเยอะกว่าของคูโบต้านะครับ ก็มันจะมีแคมสองเส้นนะครับ คือช่างหนูเขาได้สั่งของช่างอุ้มมาเส้นหนึ่งนะครับ ก็งานสวยนะครับใช้ได้นะครับ แล้วก็เขาจะมาลองไล่ดูนะครับว่า จะมีรอบเยอะหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่ามันต้องรอเครื่องเสร็จก่อนนะครับ สำหรับอะไรนะครับ นี่ อันนี้อะไรชุดทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ โซนนี้นะครับนี่อะไรชุดนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ จะสั่งอะไรนะครับ หรือฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วก็ นี่นะครับ โซนนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มีของ150นะครับ แล้วก็120นะครับ105 115 120นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ใส่กันได้นะครับ ของแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อะไรชุดนะครับ TF 150นะครับ นี่120นะครับ แล้วก็ นี่150ถ้าใครสนใจนะครับ120นะครับ นี่ อันนี้กลึงแล้วนะครับ ค่าตัว2,700นะครับ ET 95นะครับ ใครจะต้องการอัพ120นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนี่กลึงแล้วนะครับ และยังเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ TF85 นะครับ เดี๋ยวจะเอามาอัพเครื่องนะครับ เพราะว่าผมได้เครื่องมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นTF75 นะครับ ก็เดี๋ยวมีคนจองมาแล้วนะครับ คือจะมาฟิตขายนะครับ ผมจะเปลี่ยนอะไรให้ใหม่เลยนะครับ ของแท้เลยนะครับ นี่ ของแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีพวกสายพานนะครับสายพานก็ต้องเอามาสต็อกรอไว้เลยนะครับ เป็นของแท้นะครับของคูโบต้านะครับ เป็นฟันปลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกค่าตัวไอตัว150นะครับ150นะครับ อัพ120นะครับ อัพ150นะครับ ถ้ากึงแล้วนะครับ ค่าตัวอยู่ 3,200นะครับค่าพร้อมส่งครับ นี่ก็คือราคาพร้อมส่งหมดเลยนะครับ ส่งฟรีนะครับไม่ใช่ราคาพร้อมส่งคือส่งฟรี ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผม ถ้ากึงแล้วนะครับ 3,200ครับ นี่ มีสต็อกรอเลยครับ ใครสั่งปุ๊บได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เรื่องอะไรนะครับ นี่ ก็พอมีอยู่นะครับปั๊มแต่งก็มีนะครับปั๊มซิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว โปรเจกต์ใหญ่นะครับ จะอยู่จะไปนี่อยู่ในตัวนี้เลยนะครับ <laughs> ถ้าทำได้ผมว่าวิ่งแน่นอนนะครับ บอกได้เลย อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีครับ